เรื่องเล่าลึกลับของคนชอบผี EP 150 ผีบ้าน ผีปอบ เงาที่ไม่มีวันจาง เสียงลมหนาวพัดผ่านทุ่งนาเว้งว่างในยามค่ำคืน กลิ่นดินชื้นหลังฝนตก คลุ้งคล้าไปกับกลิ่นควันไฟจากเตาเก่าในครัวเรือน หมู่บ้านเล็กๆ ทางตอนใต้ของอำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ จนยากจะมองเห็นทางเดินยามค่ำ ที่นี่คือ บ้านผีปอบ ชื่อที่แม้แต่คนในจังหวัดเดียวกัน ยังออกเสียงด้วยความลังเล เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงชื่อเรียก แต่คือคำสาปที่ฝังรากลึกในความทรงจำของผู้คน ย้อนกลับไปกว่า100 ปีก่อน หมู่บ้านนี้เคยเป็นชุมชนชาวนาเรียบง่าย กระทั่งมีหญิงชรานามว่าแม่คำป้อ ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ หลังจากที่คนในหมู่บ้านหลายรายล้มป่วยอย่างไม่ทราบสาเหตุ ร่างกายสูบซีด อาเจียนเป็นเลือด และตายลงอย่างรวดเร็ว ไม่มีแพทย์ ไม่มีวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ มีเพียงคำบอกเล่าที่ว่า แม่คำป้อแอบกินตับไตคนเป็นๆในร่างวิญญาณ เมื่อชาวบ้านรุมขับไล่ เธอหนีหายไปกลางดึก แต่ไม่นานหลังจากนั้น เหตุการณ์ล้มตายอย่างลึกลับก็ยังดำเนินต่อ กลายเป็นความเชื่อว่า สายเลือดปอบยังคงสืบต่อ ใครก็ตามที่สืบเชื้อสายอาจถูกครอบงำในยามค่ำคืน และกลายเป็นปอบโดยไม่รู้ตัว นีรา นักเขียนสารคดีสาววัย 28 ปี ตัดสินใจเดินทางมาที่หมู่บ้านนี้ในช่วงปลายฤดูฝน เพื่อเก็บข้อมูลลงหนังสือเกี่ยวกับตำนานผีท้องถิ่น แม้คนในตลาดพะเยาหลายคนเตือน อย่าไปค้าง อย่าไปถามมาก บ้านนั้นเขาอยู่กันแบบเงียบๆ อย่าไปกระตุ้น แต่ความอยากรู้อยากเห็นพานีรามาจนถึงทางเข้าหมู่บ้าน ทุ่งนาเขียวขจี ทอดยาว แต่กลับรู้สึกอึดอัด ราวกับมีบางสิ่งเฝ้ามอง ทุกก้าวย่างเหมือนเหยียบลงบนสายตาที่มองไม่เห็น นีราพักในบ้านไม้เก่าของยายมิ่ง หญิงวัย70 กว่า ใบหน้าสูบผอม ตาคมกริบ เหมือนรู้ทันคิดเห็น ยายมิ่งเล่าว่า เธอคือหลานสาวของแม่คำป้อ น้ำเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่น คนอื่นเขากลัวปอบ แต่ยายอยู่กับมันมาตลอดชีวิต คืนนั้นขณะนีรานอนอยู่บนฟูกเก่า เสียงกระซิบเบาๆ แทรกผ่านฝาผนังไม้ คล้ายเสียงเคี้ยวกระดูกกรอบแกรบ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา เมื่อมองผ่านช่องหน้าต่าง กลับเห็นเงาดำรูปร่างคล้ายคน ก้มลงคุ้ยดินใต้ต้นมะขามใหญ่ วันต่อมา นีราได้พบผง หนุ่มชาวบ้านที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน เขาเตือนอย่างจริงจัง คนที่นี่ไม่อยากให้คนเมืองมารื้อฝอย ปอบไม่ได้อยู่ในหนังสือ มันอยู่ในเลือด เลือดบางตระกูลไม่มีวันหลุดพ้น เขาพานีราไปดูศาลเก่ากลางป่าหลังหมู่บ้าน เป็นศาลไม้สักสีดำสนิท มีรอยขีดข่วนเหมือนกรงเล็บสัตว์ บนพื้นมีคราบน้ำตาลคล้ายเลือดเก่า ผงบอกว่าที่นี่คือที่ฝังกระดูกแม่คำป้อ แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง คืนที่3ฝนตกหนัก นีราสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเคาะประตูทีรัว เมื่อเปิดประตูไม่พบใคร แต่กลับได้ยินเสียงหอบหายใจจากใต้ถุนบ้าน เธอส่องไฟฉายลงไป เห็นยายมิ่งนั่งพับเพียบบนพื้นโคลน ดวงตาขาวโพลน ปากสั่นรัว ข้างๆมีไก่ถูกเชือด เลือดไหลนอง นีรา ยาย ยายทำอะไร ยายมิ่ง ยายแหบต่ำ หิว ยายหิว ร่างของยายมิ่งกระตุกแรง ก่อนเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นเขี้ยวเล็กแหลม ในดวงตาปรากฏเงาผู้หญิงอีกคนซ้อนทับ เป็นใบหน้าที่นีราไม่เคยเห็น แต่กลับคุ้นเคย ราวกับภาพถ่ายเก่าที่เธอเคยผ่านตาในเอกสารประวัติศาสตร์ นีราตื่นขึ้นในเช้าวันถัดมา บนฟูกในบ้านพร้อม แต่รอบตัวเงียบสนิท ไม่มีร่องรอยของยายมิ่งหรือผง บนพื้นมีเพียงคราบโคลนเปื้อนเลือด เธอรีบออกจากหมู่บ้าน แต่เมื่อหันกลับไปอีกครั้ง ทางเดินกลับถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา ไม่มีแม้แต่ร่องรอยบ้านไม้เก่าที่เธอพัก หลายเดือนต่อมา เมื่อนีรานำเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนนักข่าวฟัง เธอถูกตั้งคำถามว่า หมู่บ้านนี้ไม่มีอยู่ในแผนที่ แม้แต่คนในอำเภอดอกคำใต้ก็ไม่รู้จักชื่อบ้านผีปอบ แต่ในกระเป๋ากล้องของนีรายังมีเศษผ้าสีดำเปื้อนเลือด และรูปถ่ายต้นมะขามใหญ่ที่มีเงาผู้หญิงยืนมองกล้องอยู่ไกลๆ ตำนานบ้านผีปอบของจังหวัดพะเยายังคงเป็นเรื่องเล่าที่ผู้คนพร่ำกระซิบในยามค่ำ ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือภาพลวง แต่ชาวบ้านบางรายเชื่อว่า ตราบใดที่ความกลัวยังฝังอยู่ในใจมนุษย์ วิญญาณแม่คำป้อก็จะไม่มีวันสลาย ปอบมันไม่ใช่ผี มันคือความหิวที่ไม่มีวันหมด อ้างอิงตำนาน บ้านผีปอบเป็นชื่อที่ชาวบ้านบางพื้นที่ในจังหวัดพะเยาใช้เรียก หมู่บ้านที่มีคนล้มตายอย่างลึกลับ ความเชื่อเรื่องปอบ คือวิญญาณผีร้ายที่เข้าสิงคนเพื่อกินเครื่องในหรือเลือดเนื้อ เรื่องราวนี้ดัดแปลงจากคำบอกเล่าจริง ผสมจินตนาการเพื่อสร้างบรรยากาศลึกลับสยองขวัญ